อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
บิ๊กทีมตาลุก เลสเตอร์พร้อมปล่อยแมดดิสันแม้รอดตกชั้น เดอะเทเลกราฟสื่อกีฬาต่างประเทศชื่อดังรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกพร้อมปล่อยตัวเจมส์แมดดิสันมิดฟิลด์ตัวเก่งหลังจบฤดูกาลนี้แม้จะรอดพ้นจากการตกชั้นก็ตาม ดาวเตะวัย 26 เป็นกำลังหลักของทัพเลสเตอร์ในการลุ้นหนีตกชั้นในฤดูกาลนี้ และมีข่าวเชื่อมโยงกับบรรดาบิ๊กทีมในพรีเมียร์ลีกมานานหลายปี แต่เจ้าตัวยังเลือกที่จะค้าแข้งในถิ่นคิงพาวเวอร์มาตลอด อย่างไรก็ตาม สื่อดังแดนผู้ดีรายงานว่าเลสเตอร์พร้อมปล่อยแมดดิสันหลังจบฤดูกาลนี้ หากได้ค่าตัว 45-60 ล้านปอนด์ไม่ว่าจะได้อยู่เล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไปหรือไม่ก็ตาม เพื่อสร้างสมดุลทางการเงินให้กับสโมสร ทั้งนี้แมดดิสันมีข่าวว่าได้รับความสนใจจากทั้งแมนยูไนเต็ด นิวคาสเซิล สเปอร์ รวมถึงลิเวอร์พูล ลุคโทมัสเก็บ1แต้มเพื่อก้าวต่อไป ลุคโทมัสยินดีที่เลสเตอร์ยังเก็บสถิติไม่แพ้ต่อเนื่องหลังเสมอกับเอเวอร์ตัน 2-2 ที่ King Power Stadium ท็อฟฟี่สีน้ำเงินทีมเยือนขึ้นนำไปก่อน โดมินิก คันเวิร์ตเลวิลยิงจุดโทษนาทีที่ 15 เลสเตอร์ตีเสมอได้จากชากาโซยุนซูและขึ้นนำจากการยิงของจิมมี่วาร์ดี้ จอร์แดนพิกฟอร์ดทำให้เอเวอร์ตันสามารถอยู่ในเกมได้เมื่อเซฟจุดโทษของเมดิสันไว้ได้ในช่วงก่อนจบครึ่งแรก ขณะที่อเล็กซิโอบี้จะยิงตีเสมอในช่วงครึ่งหลัง ด้านลุคโทมัสแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษชุดเล็กให้สัมภาษณ์หลังเกมกับเอเวอร์ตันว่า แน่นอนเกมนี้มันน่าตื่นเต้นมากเป็นเกมที่ทั้งสองฝ่ายผลัดกันรุกและรับตลอดเกม มันเป็นเกมที่ยากเราสามารถเก็บได้อีกหนึ่งแต้ม เป็นเรื่องที่น่ายินดีและเราต้องก้าวต่อไป2ประตูที่ทำให้เราขึ้นนำ 2-1 เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมและทำได้ดีมากเมื่อพิจารณาถึงวิธีการเล่นของเราในครึ่งแรก เราไม่ได้ครองบอลมากเท่าไหร่ ดังนั้นการขึ้นนำ 2-1 ช่วงพักครึ่งก็ถือว่าโอเคแล้ว มันเป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมของโซยุนซู มันเป็นแค่ลูกที่2จากฟรีคิกแต่เขาอยู่ตรงนั้นถูกที่ถูกเวลาที่จะจัดการมันเข้าประตู กับวาร์ดี้เองเขาเพิ่งทำประตูได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วและเขาทำประตูได้อีกครั้งในวันนี้ ดังนั้นเขาสามารถลงเล่นใน4เกมหลังสุดนี้และทำประตูให้เราได้มากขึ้น เรามีโอกาสในการยิงประตูหลายครั้งแต่พวกเขาก็เช่นกัน พวกเขาพลาดประตูเพราะเดนิเอล ไอเวอร์เซนเซฟได้อย่างสุดยอดในคืนนี้ ผลการแข่งขันมันอาจต่างออกไปหากเราไม่ได้เซฟจากเขาช่วยไว้ การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกยังคงดำเนินต่อไป เลสเตอร์เก็บได้ 5 จาก 9 แต้มใน 3 นัดหลังสุด และขยับขึ้นจาก 3 อันดับสุดท้ายขึ้นไปรั้งอันดับ 16 เราเก็บคะแนนได้ ดังนั้นเราพอใจในผลการแข่งขัน เราพาตัวเองออกจากโซนตกชั้น และไม่แพ้ใครมา 3 เกม ผมไม่คิดว่าจะมีหลายครั้งในฤดูกาลนี้ที่เราทำได้แบบนี้ เราประสบปัญหา แต่นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับ และหวังว่าในวันจันทร์ เราจะยืดสถิติเป็น 4 นัดที่ไม่แพ้ใคร คืนนี้แฟนๆยอดเยี่ยมมาก พวกเขาหนุนหลังเราตลอดทั้งเกม แม้เราจะตามหลัง0-1ก็ตาม พวกเขาช่วยส่งเสียงเชียร์ผลักดันเราทำให้เราได้ 2 ประตู ดังนั้นเราขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนั้น พิกฟอร์ด โวทำการบ้านดี เซฟจุดโทษแมดดิสัน จอร์แดนพิกฟอร์ด ผู้รักษาประตูคนเก่งของเอเวอร์ตัน เปิดเผยศึกษาการยิงลูกจุดโทษมาดีทำให้เซฟได้ในเกมเสมอเลสเตอร์ซิตี้ 2-2 เอเวอร์ตันได้1คะแนนสำคัญในการลุ้นหนีตาย หลังบุกเสมอเลสเตอร์ 2-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา จุดเปลี่ยนสำคัญคือช่วงทดเจ็บที่เลสเตอร์ได้จุดโทษและมีโอกาสนำ 3-1 แต่พิกฟอร์ดสามารถเซฟจุดโทษของเจมส์แมดดิสันได้ ก่อนที่ครึ่งหลังอเล็กซ์ อิโวบี้จะมาทำประตูตีเสมอ 2-2 ให้ทอฟฟี่แบ่งแต้มกลับออกไป ผมทำการบ้านของผม ผมจดเอาไว้ว่าผมจะพุ่งไปทางไหน แมดดิสันเป็นนักเตะที่เก่ง และคงไม่คิดว่าผมจะพุ่งไป แต่ผมหลอกก็2ชั้นและเลือกได้ถูก มันเป็นช่วงเวลาสำคัญ และผมก็มีความสุขที่สามารถป้องกันได้ ผมคิดว่าเราทำได้อย่างยอดเยี่ยม มีเพียงรายละเอียดสุดท้ายเท่านั้น รายละเอียดเล็กน้อยที่ชี้ขาดเกมนี้ แต่เราก็ไม่แพ้ ทั้งนี้ในขวดน้ำดื่มของพิกฟอร์ดได้จดรายละเอียดการยิงจุดโทษของผู้เล่นเลสเตอร์เอาไว้ ซึ่งสถิติการยิงของเจมส์แมดดิสันที่ผ่านมา จะยิงตรงกลางมากถึง 60% และในครั้งนี้เขายิงตรงกลางอีกครั้ง ก็ทำให้พิกฟอร์ดเซฟได้สำเร็จ